ค.ศ. 1945 สงครามโลกครั้งที่สองเพิ่งสิ้นสุดลง ประเทศญี่ปุ่นเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง เมืองใหญ่ถูกเผาผลาญเหลือเพียงเถ้าถ่าน ผู้คนจมอยู่ในความสิ้นหวังและความมืดมน ครอบครัวแตกสลาย หิวโหยและเจ็บปวด ศรัทธาถูกสั่นคลอน หลายคนเลิกเชื่อว่าความหวังยังคงมีอยู่ ในยามที่โลกมืดมิด การพบกันของสองบุรุษเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล
แม้โลกจะพังทลาย แต่ถ้าคนหนึ่งคนลุกขึ้นยืน โลกทั้งใบก็จะเริ่มเปลี่ยนตาม
ยามาโมโตะและท่านโทดะ เริ่มออกเดินเยี่ยมผู้คนทีละบ้าน ไม่มีอาคารใหญ่ไม่มีทรัพย์สิน มีเพียงหัวใจแห่งศรัทธาและความมุ่งมั่น
เริ่มจากบ้านหลังเดียว สู่การเปลี่ยนแปลงทั้งโลก
ศรัทธานี้ไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่คือพลังชีวิตที่ปลุกหัวใจมนุษย์ให้ลุกขึ้นจากความสิ้นหวัง และสร้างอนาคตใหม่ด้วยมือของตนเอง และแล้ว ท่านโทดะประกาศสาบานต่อหน้าสมาชิกจำนวนหนึ่ง
เราจะเผยแผ่ธรรมะนี้ เพื่อสันติภาพและความสุขของประชาชน ไม่ว่าต้องเผชิญอุปสรรคเพียงใด เราจะไม่ยอมถอย
จากซากปรักหักพัง แสงแห่งการปฏิวัติมนุษย์ได้ถือกำเนิด การเดินทางอันยิ่งใหญ่เพื่อเปลี่ยนโลก เริ่มต้นจากหัวใจของคนเพียงหนึ่งคน